พี่อยากให้คนที่อยู่ในวงการน่ะจำกัดจำพอให้พอเพียงกับธุรกิจของเราคอนเซ็ปต์ของเราสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำมากที่สุดคือหาความรู้
อ่ะ ครับ ครับ
แล้วก็จะต้อง invest ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
มันจำเป็นไหมอะเรามีงบอยู่แค่นี้เอง
อืม ครับ
เราก็หาเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่แพง
แต่ว่ามันสามารถทำออกมาได้ดีเหมือนกันอ่า
ถูกต้อง สำคัญที่สุดตัวเราเป็นคนทำ
ครับ อืม ผมอยู่ที่ FABB Coffee Academy ครับ ซึ่งเป็นสถาบันกาแฟพิเศษที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ครูเลิฟครับ เป็น founder ผู้ก่อตั้งที่นี่ เป็น AST หญิงคนแรกของเอเชีย ซึ่งได้รับใบ cert ในการสอนกาแฟพิเศษนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่รวมเรื่องราวกาแฟมากมายทั่วโลก รวมแหล่งความรู้สำหรับกาแฟ specialty จริงๆนะครับ และในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ FABB Academy Coffee ให้มากขึ้น และมาดูในมุมมองของกาแฟ Specialty Coffee ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น สวัสดีครับคุณเลิฟ
สวัสดีน้องโอม
ตอนนี้เราอยู่ที่
ค่ะ
FABB Academy เนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นสถาบันที่แบบว่าเก่าแก่แล้วที่แบบได้รับการแนะนำมาจากผู้ใหญ่ที่รู้จักเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
FAB ที่แรก แล้วพอผมมาลงเรียนเนี่ยผมก็แบบว่าหลงรักอ่ะพูดยังไงเดียคือความรู้ความอบอุ่น
ค่ะ
แล้วก็ศิลปะทุกอย่างมันผสมกันรวมเลยซึ่งมันเข้ากับศาสตร์กาแฟมาก
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณเลิฟแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสถาบันเราอะโรงเรียนเราไม่ค่อยโปรโมท
ครับ
เราอยู่เงียบๆแต่ว่าคนในวงการเขาก็จะรู้จักนะคะตัวพี่เองจริงๆมาจากสายแฟชั่นนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็สายร้านอาหารแบบ Fine Dining นะคะ
ครับ อ่า
ทำแฟชั่นนำเข้าแฟชั่นจากประเทศแถบยุโรปและหลังจากนั้นเปิด Fine Dining อยู่ประมาณ 20 ปี
อ่า
เราก็จะเข้าใจในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มเป็นอย่างดีมี passion เรื่องกาแฟ เราก็ไปศึกษาหาความรู้จากครูหลายๆท่านในแถบยุโรปที่พี่เดินเรียนหรือไปขอเข้าเรียน
ครับ
ไปขอเรียนการคั่วกาแฟ
อ่า
จากคุณลุงคนหนึ่งที่ฟลอเรนซ์จีบคุณลุงแบบคือเวลาไปก็จะไปแวะคุยกับท่านแล้วก็ซื้อของจากประเทศไทยอะไรไปฝากจนอยู่มาวันหนึ่งก็ลุงก็เริ่มสอนตอนแรกก็เขาไม่ยอมสอนเพราะว่าวิชาคั่วเขาห่วงมาก
ครับ
คือมันเป็นเคล็ดลับเขาห่วงมาก
สมัยก่อนเนาะมันยังแบบเป็นแบบ secret อยู่
ค่ะก็จนได้เรียนพอเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราจะซื้อเครื่องคั่ว ก็ไปหาซื้อเครื่องคั่วตัวเล็กๆที่เห็นจอดอยู่ข้างล่างนั่นคือครู
อ๋อเครื่องที่แบบว่าดูเก่าใช่ไหมฮะ
ค่ะเครื่อง copper
อ่าอ่าอ่า
เครื่องที่เป็น manual แล้วก็เป็นทองแดงซื้อมาแล้วก็ทดลองคั่วอ้าวพอคั่วเสร็จเราก็มีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอ
ครับ
เราก็ทราบว่ามันจะมีอีกสมาคมหนึ่งที่เขาสอนกาแฟเป็นเรื่องเป็นราวเราก็เริ่มเรียนจากสมาคมกาแฟพิเศษของอเมริกาก็ SCAA
ครับ อ่า SCA อ่าครับ A สองตัว
A 2 ตัว เรียนไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าพี่เป็นศิลปิน พี่มาสาย art
ครับ
แล้วก็ หนังสือของวิชาการเกี่ยวของอเมริกา มันยากมาก
อืม
เราก็เลยถามว่ามันมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นไหมที่คนแบบเราไปเรียนแล้วก็เข้าใจง่ายเขาบอกเฮ้ยอยู่ต้องไปเรียนสายยุโรปโอ้ยถนัดเลยเพราะเราไปยุโรปแทบทุกเดือนอยู่แล้วไปเรียนในยุคก่อนที่พี่เริ่มเรียนเนี่ยเขาจะสอนใน
ครับ ครับ
งานเอ็กซ์โปเรียนชงกาแฟเนี่ยเครื่อง 2-3 ตัวนักเรียน15คน
โอ้โหครับ
เรียน3วันสมัยพี่เรียนจะมีเลเวล1กับเลเวล
ครับ
2แต่มันยากจังเลยอ่ะกว่าเราจะได้เอามือไปสัมผัสเครื่องเนี่ยนะ
อ่า
1เครื่องต่อนักเรียน5คนเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วก็มันก็ไม่คุ้มที่เราจะตีตั๋ว
อืมครับ
เราก็คิดอยู่ในใจว่าจะทำยังไงดีที่มันง่ายกว่านี้ก็เรียนจนจบแทบจะทุกวิชา วันหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าประเทศไทยไม่มีเราน่าจะ นำสิ่งดีๆแบบนั้นเข้ามาในประเทศไทย
อืม ครับ
ก็ตอนนั้นเรามีร้านอาหารอยู่ที่เอกมัย
ครับ
12 ก็ชั้น 2 ก็ว่างเราก็เลย set up ห้องเรียนขึ้นมาแต่ตอนนั้นพี่ยังไม่คิดอยากจะเป็นครูนะคะคิดว่า
อ่า ครับ
set up ขึ้นมาแล้วก็มีบาริสต้าในประเทศไทยที่เขาเก่งๆก็เชิญเข้ามาเหมือนกับสอนแบบโดยใช้
อือฮึ
basic ของความรู้ที่เรามีของ SCAE มาค่อยๆบอกเขาว่าเนี่ยเราต้องเริ่มสร้าง curriculum ออกมาให้ตาม SCAE นะ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันไม่ work เรามานั่งมองว่าเราสร้างห้องเรียนมาขนาดนี้แล้วเราต้องทำให้เกิดในประเทศไทยให้ได้ก็เลยไปสอบเป็น
อืม อือฮึ ครับ
AST ไปสอบเป็นครูว่างั้นเถอะ
เป็นครูผมขอถามในจุดที่ครูเลิฟแบบเห็นแล้วว่าเมืองไทยยังขาดตอนนั้นเนี่ยคือมองเห็นแล้วใช่ไหมว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดมันมาอยู่ในเมืองไทยแล้วมันจะ
ค่ะ ค่ะ
work กับคนที่เขาต้องการเรียน
ถูกต้องค่ะณช่วงนั้นเกาหลีนี่ cover ละเกาหลีนี่คนเรียนเยอะมากมี SCAE เยอะมากมี Q grader เยอะมากเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวัน
ครับ
ยกเว้นแถ
บ้านเรา
บ บ้านเรา
อืม
เราก็มองเห็นว่าเดี๋ยวมันก็จะมาบ้านเราก็ไปสอบเป็นครูการสอบเป็นครูของพี่ณเวลานั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นครูนะคะคิดว่าสอบเพื่อให้เข้าใจเรื่องระบบของ
ครับ
SCAE ว่าเขาทำกันยังไง ช่วงนั้นเราสอบถึงแม้เราจะได้ AST แล้วเรายังเชิญครูจากยุโรปมาสอน
อ่า
ค่ะ มาสอนแต่คนไทยเข้าเรียนน้อยมากนักเรียนคนไทยคนแรกคือครูนก
อ๋อ ฮะ
ครูนกแล้วก็จะมีน้องๆที่เชียงใหม่อยู่คนสองคนและหลังจากนั้นเนี่ยพี่เห็นการพัฒนาเกิดขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆจากความไม่สะดวกสบายที่เราเดินเรียนในเมืองนอกพอเรามา set up โรงเรียนเราก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องสร้างมาตรฐานให้ได้
โอเค
ว่านักเรียนเนี่ย machine อย่างเครื่องชงเนี่ยคือ one on one machine
อ่าฮะ
นักเรียนหนึ่งท่าน machine หนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็อย่างเครื่องคั่วโอเค1 ต่อ 2ความสะดวกสบายที่เราเคยลำบากมา
อืม
เรา provide ให้นักเรียนที่นี่ค่ะ
โอ้ ครูเริ่มเห็นแบบ pain point แล้วว่าสิ่งที่เรายังแบบไปเรียนแล้วมันยังขาดอุปกรณ์ไม่ครบก็เลยมาตั้งสถาบันแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันครบผมว่าจริงๆหนึ่งต่อหนึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าได้ประสบการณ์เยอะมากๆเลยและสามารถแบบรู้สึกว่าเราได้ปรับได้
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
control ได้ทดสอบการเป็นบาริสต้าจริง
ใช่พอมาเป็นครูสอนสายยุโรปก็สบายนิดหนึ่ง
ๆครับ
สายยุโรปเขาให้ครู สามารถที่จะ create material ในการสอน
อ่า
ได้แบบอย่าง freedom
ครับ
คุณจะเอาอะไร มาสอนนักเรียนก็ได้ขอให้ในจิตใต้สำนึกของคุณนักเรียนต้องออกไปทำงานได้เต็มที่คือได้ความรู้ออกไป
อ่า ครับ แต่พูดถึงตอนแรกในการที่จะมาเริ่มก่อตั้งสถาบันที่ยังไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
และนักเรียนในเมืองไทยแบบยังน้อยคนที่แบบให้ความสนใจยังน้อย
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเลิฟกล้าที่จะตัดสินใจมาเปิดสถาบันที่แรกเลย
ครูเคยเล่าให้น้องโอมฟังบอกว่าครู fail นะ fail คือคนไม่เข้าใจแต่ครูไม่เคยทิ้งว่า fail แล้วครูเลิกไม่ครูมองเห็นว่าวันหนึ่งคนจะต้องเข้ามาเรียนและเราก็ไม่ได้คิดว่าธุรกิจของโรงเรียนที่เราเปิดอยู่เป็นแหล่งผลิตเงิน
ครับ อือฮึ อ่า
generate income ให้ FABB ไม่ใช่
ครับ
เราก็เลยไม่ได้ stress เรื่องตรงนี้ไม่ได้เครียด
อืม ครับ
แล้วก็มองเห็นเขาเติบโต
อืม
ในบ้านเราแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ณปัจจุบันมีโรงเรียนหลายโรงเรียนมี AST เยอะแยะไปหมดเลยเราก็รู้สึกดีใจว่ามันมี
ครับ
player เข้ามา
อืม
ในวงการเยอะ
ครับ
นะคะ
แต่พูดถึงว่าวิสัยทัศน์แบบดีมากเลยนะครับคุณเริ่มมองในยุคนู้นแต่ว่าคนในสมัยถ้าย้อนกลับไปในยุคที่ผมเริ่มมาเข้าสู่วงการกาแฟสักประมาณสัก7-8
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
คนยังมองไม่เห็นแบบเกี่ยวกับ specialty ว่ามีความสำคัญเลยแล้วทำไมอะครับคนที่เข้ามาสู่วงการ
ค่ะ ค่ะ
specialty เขาถึงมองหาโรงเรียนสิ่งที่เขาคาดหวังและเขาอยากจะได้ไปเนี่ยส่วนใหญ่คืออะไรบ้างครับคุณเลิฟจากประสบการณ์
ค่ะ คือจากประสบการณ์ที่ครูสอนหรือนักเรียนที่เดินเข้ามาเนี่ย
อืม
มีนักเรียนอยู่ 2-3 ประเภท
ครับ
type ที่ 1 corporate ใหญ่ๆส่งมานะคะ
อืม ครับธุรกิจองค์กร
ใช่องค์กรใหญ่ๆใช่ค่ะ
ที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มกาแฟ ในทุกรูปแบบอ่าครับ
ส่งมาทำ training
ครับ
type ที่ 2 เปิด ธุรกิจแล้วงง
อ่า
หา direction ไม่เจอ
ไทยนี่เยอะนะ
ค่ะ
เยอะครับอืม
งงเพราะว่าคนที่อยู่ในวงการเนี่ยพูดอีกภาษาหนึ่งแล้วจะเป็นภาษาของกาแฟพิเศษหมดแล้วคุณ cupping แล้วยัง
เออ
taste note เป็นยังไง เนี่ยอันนี้คั่วสเกลสีไหนกาแฟที่คุณใช้
อ่าโปรไฟล์อะไร
คนที่เปิดแล้วงง เพราะว่าบางคนแม้กระทั่งคนคั่วที่คั่วแล้ว ก็ใช้ศัพท์ผิด
ครับ
นี่แหละคือเหตุผลที่ทาง
อืม
SCA ต้องการที่จะ control standard
อืม
และใช้ common language
ให้คนพูดในภาษาเดียวกันทั่วโลก
ภาษาเดียวกันทั่วโลกและมีโปรโตคอลเหมือนกันอันที่
เป็นมาตรฐานเลยอ่า ครับ
3 ก็คือคนที่ต้องการจะเปิดร้านกาแฟ แล้วไม่อยากหลง คือไม่อยากแบบเดินเดินทางไป เอ้ย งงว่ะ
อ่า
ทำไงดี คือหา direction ให้ถูกต้องเลยเป๊ะ
อ่า ครับ
ที่นี่ก็จะให้ direction ให้ถูกต้องว่า
ของการไปสู่กาแฟพิเศษเลย
ถูกต้องคุณควรจะเรียนรู้เรื่องอะไร
อืม
คุณควรจะทำอย่างไร budget คุณมีแค่ไหนที่จะซื้อเครื่องลงทุน
อ่า
ประมาณไหน
หมายความว่าการติดกระดุมเม็ดแรกสำคัญที่สุดถูกไหมปรับ mindset เกี่ยวกับธุรกิจกาแฟพิเศษก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
และนอกเหนือจากกลุ่ม3กลุ่มที่ครูเลิฟบอกว่ามาเรียนเนี่ยครับยังมีคนที่แบบว่าไม่รู้จักแบบการทำกาแฟหรือธุรกิจกาแฟเลยแต่ว่าหลงรักหลงใหลในเครื่องดื่มกาแฟไหมครับ
ค่ะ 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 ก็จะมีคนที่เป็น coffee lover เยอะเหมือนกันนะคะ
อ่า
เหมือนกับว่าเขาชอบดื่มกาแฟ
อืม
แล้วต้องการความรู้เพิ่มขึ้นความรู้ที่ชัดเจนจริงๆ
อืม
เพราะว่าเขาชอบตะเวนดื่มกาแฟเป็น
ครับ
coffee hopper
อืม อ่า
ไปเที่ยวดื่มตามร้านนู้นร้านนี้ อีกคนอีกกลุ่มนี้ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ เพื่อให้เขาได้ดื่มกาแฟแบบเป็นขึ้นได้รู้เกี่ยวกับรสชาติหรือ process แล้วก็มีความแบบอิน
ใช่ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ในกาแฟมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็อย่างสำคัญคือภาษาเนาะมันจะได้เข้าใจในภาษาเวลาบาริสต้าสื่อสารมาเหมือนกันด้วย
ถูกต้องค่ะค่ะ ค่ะ ใช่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 ค่ะมีค่ะ
เออครับ
คนกลุ่มนี้ก็มี
ในคอร์สในของ SCA ที่มีคอร์สอะไรบ้าง
เรามีคอร์สอยู่ 6 คอร์สนะคะ
ครับ
1 เป็นในเรื่องของ Introduction to Coffee อันที่ 2 Green Coffee
อื ม
Green Coffee ก็จะเป็นคอร์สตั้งแต่การเพาะปลูก
ครับ
กาแฟ การที่จะคัดสรรเอาสารกาแฟมาใช้ หรือกาแฟที่คั่วมาใช้ สายพันธุ์อะไร process แบบไหนมาจากแหล่งไหนของโลกรสชาติเป็นอย่างไร
ครับ
มีเกี่ยวกับเรื่อง roasting
roasting
ค่ะ roasting ก็คือสอนวิชาการคั่วค่ะมีเรื่อง
ครับ
sensory ค่ะ sensory ก็รสชาติเกี่ยวกับกาแฟเคมีในกาแฟมีรสชาติอะไรบ้าง
ครับ sensory เอ อ
รสชาติดีรสชาติเสีย
ถ้าเจาะไปเลยนะแบบศัพท์ที่เราได้ยินบ่อยมันจะมาจาก sensory ใช่ไหมครับครู
ถูกต้องค่ะ
nutty caramel floral
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาจากวิชา sensory แล้วก็มีในเรื่องของ
อ๋อครับ
barista
อ่า
barista ก็คือสอนในเรื่องของ speed bar
ครับ
ทั้งหมดนะคะ
อือฮึ
มีในเรื่องของ brewing ก็คือสอนในเรื่องของพวก slow bar
แล้วคุณเริ่มมองยังไงบ้างครับกับแบบ third wave หรือทิศทางของกาแฟในยุคใหม่ที่เป็น specialty ในมุมมองคุณเลิฟมองว่าคนที่จะเข้ามาควรจะปรับตัวยังไง
ค่ะ
หรือควรจะมี guideline ยังไงในการเข้ามาสู่ยุค
ค่ะ
specialty
พี่อยากให้คนที่อยู่ในวงการน่ะอย่าตามแฟชั่นมากเกินไปนะคะ
อืม
ลูกศิษย์ของพี่หลายคนมาก
ครับ
จะเปิดร้านกาแฟทั้งประเทศไทยใช้แบรนด์นี้
อืม
ผมจะต้องไปใช้ยี่ห้อนี้ทั้งที่พื้นที่ ในการขายจะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็จะบอกว่าจำกัดจำพอให้พอเพียงกับธุรกิจของเรา
แบบนึง อ่าฮะ
target ของเรา concept ของเรา
ครับ
คืออย่าไปตามแฟชั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำมากที่สุด
ครับ
คือหาความรู้ set concept ของธุรกิจตัวเองดูลูกค้า target group ที่จะขายลูกค้ากลุ่มไหนแล้วก็จะต้อง
อืม อื ม
invest
อืม
ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าอยู่ในจุดอันนี้ครูเข้าใจนะ
อืม ครับ อืม
อยู่ในตำแหน่งที่จะต้องใช้เครื่องแพงเพื่อเป็น image แต่ในบางที่ที่แบบเอ้ย มันจำเป็นไหมอะเรามี
อืม
งบอยู่แค่นี้เอง
ครับ
เราก็หาเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่แพง
แต่ว่ามันสามารถทำออกมาได้ดีเหมือนกันอ่า
ถูกต้อง สำคัญที่สุด
ครับ
ตัวเราเป็นคนทำ
อืม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะที่หลายๆคนอาจจะแบบให้ความสำคัญเรื่องแฟชั่นมาก่อน
สำคัญมาก ค่ะค่ะ
ความสำคัญในเรื่องของภาพมาก่อนแต่ว่าไม่ลืมตัวตนลืมคอนเซปต์ลืมดึงศักยภาพของตัวเองออกมา
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมครับก็ทำให้หลงทางได้เหมือนกัน
คุณใช้เครื่องแพงๆถ้าคุณ
อืม
operate ไม่เป็นคุณไม่มีความรู้กาแฟคุณก็ไม่อร่อย
โหอันนี้คือใช่
จริงๆค่ะจริง
ครับมันเป็นสิ่งที่แบบว่าสำคัญแต่คนมักจะมองข้าม
ๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วในมุมมองของ FABB Academy ในอนาคตอีก 2-3 ปีครูเลิฟมีเป้าหมายยังไงบ้างครับหรือว่ามี passion ยังไงต่อไปบ้าง
ใน ของเราก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ <laughs> ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมอาจจะมีการปรับอะไรใหม่ๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคิดว่าของเรา
ครับยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม
stable แล้ว
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องโตชิบ้านำสิ่งดีๆสู่ชีวิต
<laughs>
<laughs> คือหาครูเก่งๆ
ครับ
เข้ามา sharing experience หรือความรู้เราจะไม่หยุดหา
ครับ อืม ครับแต่ความแตกต่างที่ผมเห็นเนาะคือที่เนี่ยจะคัดสรรสิ่งที่ดีจริงๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบครูที่แบบว่าคนที่เก่งๆจริงๆครูก็จะเชิญมาที่นี่หมดเลยเพื่อให้คนไทยหรือว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนกับสิ่งที่ดีจริงๆแล้วก็ยังคงคอนเซปต์คือรับจำกัด
ค่ะ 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 ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
จำนวนในแต่ละคลาสไม่ได้เปิดคอร์สเยอะแต่ว่าต้องการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่เยอะ
ให้มันมีคุณภาพที่สุดที่เราต้องการส่งมอบไป
ใช่ค่ะ ค่ะฝากนิดนึงคือบางท่านมีความรู้สึกว่าโอ้ครูที่นี่โหดมากเรียนต้อง
ครับ อืม
retake หลายครั้ง
อืม
ครูอยากให้มองในแง่ของศักยภาพของตัวเราเองว่าเฮ้ยครูโหดสิดีมันทำให้เรารู้ว่า
ครับ
capacity ของเราเนี่ย
อืม
เราได้แค่ไหนตัวครูเองยังต้อง retake
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องดูว่าจบง่ายๆแล้วมันได้ความรู้ไหมกับครูโหดๆที่เขาพยายามเคี่ยวเข็นให้เราผ่านเนี่ย
อืม อืม ใช่ใช่
ตรงนั้นเราได้มาเต็มๆเลยอะ
ผมเห็นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอ่ะอาจจะมีเป้าหมายว่าต้องการแบบ step up ตัวเองให้เก่งขึ้นแต่บางคนอาจจะมองแค่แบบได้ใบ
ค่ะ ค่ะ
cer
ค่ะ
ซึ่งจริงๆผมมองว่าไอ้ใบแรกเนี่ยมันแบบมันได้ความภูมิใจ
ใช่ใช่ใช่
มันทำให้เราเก่งขึ้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เข้าใจกาแฟมากขึ้นจริงๆผิดก็คือผิดเรียนใหม่ retake ใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเครียด
อืม
กับการที่จะต้อง retake มันเป็นเรื่องธรรมดามาก
ครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคนฉะนั้นเดี๋ยวโดน retake ก็เป็นเรื่องปกติครับ
ใช่ใช่ จริงๆจริงๆค่ะค่ะก็ FABB เป็นสถาบันกาแฟพิเศษที่เราสร้างขึ้นมาแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเอาไป adapt ใช้ให้เกิดประโยชน์กับอาชีพของตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมาอัปเดตได้เรื่อยๆ กับครูทุกท่านที่โรงเรียน
เป็นประโยคที่อบอุ่นมากเลยครับ <laughs> ดีมากเลย จากความหลงไหลในแฟชั่นจะนำไปสู่โลกแห่งกาแฟ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 1995 เมื่อ Fab Fashion Cafe ซึ่งเป็นผู้นำในด้านของแฟชั่นของเมืองไทย ได้ผนึกกำลังร่วมกับกาแฟ จนรวมเป็นสถาบันสอนกาแฟพิเศษแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งแน่นอนว่า Fab มั่นใจว่าสถาบันของเขาจะสามารถเป็นสถาบันกาแฟพิเศษที่ดีที่สุดในโลกได้ และใครครับที่ชมมาถึงตอนนี้ครับ อยากจะลองทานกาแฟของ Fab Coffee Academy ผมมีมาแจกทั้งหมด 10 ถุง 10 ประเทศครับ ซึ่งกิจกรรมร่วมสนุกก็ง่ายมาก ๆ เลยครับ เพียงคอมเมนต์เข้ามาว่ากาแฟ Specialty Coffee ในแบบของคุณเป็นยังไง เราจะทำการเลือกผู้โชคดีจากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ส่งให้คุณถึงบ้านฟรี ๆ เลยครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ